เอาดิ
มาแบบเต็ม
มันแบบเป็น trap มันจะซอยทีหน่อย โอเค โอเค Do you wanna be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  โอเค โอเค
Do you wanna be Do you wanna be
ของดีของดีของดี
สวัสดีครับ นี่คือพรายกระซิบ EP Relation อะไรนะ Hip Hop Hip Hop Hip Hop R&B ฉบับ English and today I have ping pong
เหมือนสะอึกกันมาก
<laughs> วันนี้นะครับมีศิลปินชื่อก้องฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ มีปิงปอง
ครับผมสวัสดีครับ
สงกรานต์
สวัสดีครับ
ไมเคิล
ไมเคิล
Hi.
ว่านชัย
ว่านเฉยๆครับแล้วก็นี่อ้อยกระท้อน
ว่านกระท้อน วันนี้นะครับ เกณฑ์คนแบบหูดีๆ ร้องเพลงดีๆ มาหลายคน เพราะว่าโจทย์วันนี้น่าจะยาก
เอาเทปที่แล้วที่ออกไปนี่คนมาทักทายผมเยอะเลยบอกว่าโหดูที่ไปกับเทพลีลา
เป็นไงครับ
ดีมาก
ธรรมดาดีนะคะ สนุกแบบดัดดา
สนุกแบบอะไรนะ ดาดาดแล้วตอนที่สงกรานต์มาออกแล้วแบบมีคนทักสงกรานต์ไหม
ๆ โอ้ยเยอะแยะครับ
ทักว่า
ธรรมดาดีนะ
ว่าเลิกเถอะรายการนี้
ดัด
อ่ะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะท้าทายภาษาอังกฤษกันไปด้วยกัน
So how this shit turned into Freaky Friday.
โอ้โห
โอเค
Okay, so how this shit turned into Freaky Friday. So how this shit turned into Freaky Friday.
โอเค ก็ได้มาเท่านี้ก็เท่านี้แหละเอานะ So how the shit Dicky Friday
อะไรนะโซฮาเลยนะ
So how อะไรกูก็ไม่รู้ So how the shit
มาแล้วส่งได้ด้วยสงกรานต์ So how the shit อ่ะ
Friday
คือขี้เป็นอย่างไรนะขี้เป็นอย่างไรเมื่อวันอาทิตย์นี้
ครับผมประมาณ
So how เลยนะ So how the shit
อะไรอะไร Dicky Friday อะไรสักอย่าง
Dick ด้วยเหรอ
ทำไมเพลงมันหยาบคาย
เพลงนี้ไม่แย่จริง เฮ้ยสงกรานต์เพลงนี้ถ้าอิงตอบถูกว่าเวอร์แหละ So how the shit dick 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 dicky Friday
ใช่เหรอพี่
ลองแปลเป็นไทยดิลองแปลเป็นไทยดิ So how the shit
ชีสเหรอ
shit นะ shit ที่แปลว่าขี้อะ So how the shit และ Dicky Friday ด้วยเป็นเพลงจริงหรือเปล่าวะ
เออเพลงหรือเปล่า เห็นตามผมไหม
อ้างว้างสัส
ฟังดีๆพี่
ๆครับ
So how the chick dick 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 dicky Friday So how the shit Dicky Friday เพลงเฮียอะไรวะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ก็มันปิงปองอ่ะ
แล้วส่งไปอย่างนี้เลยนะ
So how did shit dick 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 dick
กี้ไฟ
So how did shit dick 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 dick
Dicky Friday
สี่สี่ดิกแล้วกัน So how did shit dick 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 dicky Friday สบายมาก เหมือนเพลงประกอบร้านฮอทดอกอะไรสักอย่าง ความมั่นใจนี้พี่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลย 35 ปีที่เกิดมา ฟังนะคีย์ E flat
คีย์ E flat ใช่
คีย์ E flat So how did shit dick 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 dicky Friday นี่นี่นี่
ยอด เป๊ะนี่เป๊ะเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง รู้อีกแล้วเหรอเฮ้ย
keyword อยู่ในนี้ Friday ชื่อเพลง Freaky Friday
เฮ้ย
คนบ้าคนผีทะเล จริง ๆ มันลองว่าอะไรนะ ไอ้ตรงดิกดิกดิกกี้ Friday เนี่ย
Turn into Freaky Friday yes
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ดิกดิกมันเป็นไปเพี้ยนตรงไหน ไมเคิลเหรอเอาตาปิงปอง
มันกำลังนึกอยู่
เฮ้ย
ทำไงดีอ่ะ ไม่มีใครสยบอีกได้แล้ว
เอ๊ะสลับพี่เป่งไหมไม่เพราะว่าถ้าสมมติว่า
พี่คนแรกเหรอ
เพราะว่าไมเคิลจะส่งมาเป็นเจ้าของภาษาไง
อือฮึ
เขาอาจจะแบบจับคำได้
ส่ง keyword มาพี่
ใช่ส่ง keyword
อ๋อไอ้เติ๊ดเราแผนไหนดีวะ พี่ทำให้หญิงมันแพ้บ้างอ่ะ
แต่ต้องเป็นทีมเวิร์ก
แม่งเก่งจัด
พี่ปองอยู่ก่อน เสร็จแล้วพี่เหว่งแล้วไมเคิลพังเลย นี่สองคนนี้ทำ lyric หายไปแล้ว ไมเคิลทำไป
เอาโน้ตหายอีก
เกลี้ยงเลย
แล้วสองคนนี้
ผมก็เป็นเหมือนทุ่นโฟมที่ลอยทั่วไปไปมาแบบ
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim.
ยับเยินครับผม ผมฟังไม่ออกสักคำเลยครับ
มาไม่เป็นไร กูช่วยมึงเอง
ลายเพลงเดเกมเดเกมเกมอะไรสักอย่าง
something เหมือนไมเคิล
โอ้ยเติ๊ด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 โคตรชัวร์กูมันเป็นอย่างงี้แต่เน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 แต่เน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 อะไรอะไรไฟไฟเกมเกมอะไรสักอย่างเนี่ย
hiphop จริงกูใส่เนื้อให้มึงเอง โอเค
โอเค
แต่ไฟแกมแต่แต่แต่ไฟแกม
What the fudge?
Have to แบบ listen the rhythm เกม
It's dead. We lost the game. <laughs> He gave me an alien language. Fight game.
Again. Again.
Fight game.
Fight game.
Ping pong gave us something.
Something.
ไฟเกม
ไม่รู้
ไฟเกม
แค่นี้เหรอ
อุ้ยโห อ้างว้างกว่าเมื่อกี้อีกนะ
โดดเดี่ยวเลยครับพี่
เหมือนที่โล่งเลยตอนเนี้ย
มัน คือแม่งเขาเรียงมาถูกแบบ แม่งคือแบบคิดมาดีเลยอ่ะ
โอ้ว้าวไหนลองสิพวกเราอาจจะ
พวกเราอาจจะดี
ทำได้
เงี้ยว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 ควายเกมแม่งมาแค่นี้
เงี้ยวเอาโน้ตหน่อยไหม
มีอย่างนี้เลย
อ่ะเราเช็คคีย์กันก่อน
โอเค
เงี้ยวเงี้ยวเอ๊ะ
ต่ำไปต่ำไป
เงี้ยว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  Fine game
ใช่ อย่างนี้เลย โอ้ยอ้างว้างเหมือนกันนะ
ตั้งคีย์ตั้งคีย์ เงี้ยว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  Fine game
โอ้ my god ไม่ได้แน่
ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่เนื้อหาทั้งนั้น เชื่อว่าคนที่ดูทางบ้านรู้แล้ว
นี่เนื้อล้วนๆไม่มีน้ำเลย
คนดูบางคนตอบได้ฮึบไปก่อนนะครับฮึบไปก่อนนะครับแงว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  Fine game
ไม่ได้หรอกไม่รู้
Let's hear it from ping pong.
โอเค
แค่นี้
เทสเหรอ
ถือว่าไม่ถูกเพราะว่าปิงปองใบมาไง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยมึงดูแววตาปิงปองดิ
เฮ้ยคำตอบ
คือไม่เคยเห็นมันขาดความมั่นใจขนาดนี้นะเว้ย
แว่นกูขึ้นฟ้าแล้ว
เฮ้ยมึงร้องไห้เหรอมึงอย่าร้อง Don't cry
เหงื่อออกมือ
I might.
ก็เปิดอะไรให้มัน relate กับอะไรนี่สิ
อะไรวะเนี่ย
กูไม่เคยเห็นมึงหัวเราะมีความสุขนี้มาก่อนเลยเฮ้ยมึงหัวเราะแบบจริงๆอ่ะจริงใจเลย
โอ้โหเดี๋ยวเขาก็ทำใจแป๊บนึง โอ้ยเหี้ยตายโอ้ย
ไอ้ปิงปองไปไหนละเฮ้ยหายใจลึกๆก่อนเพื่อน
เฮ้ย กูตลกเพลงด้วย
เนื้อมันแปลกเหรอ
กูไม่รู้จะร้องยังไงให้มึงฟังดิคืออันดับแรกเลยนะมึงจะต้องส่งไปอ่ะ ต้องทำเสียงชิปมังอ่ะแล้วมันจะมีสิทธิ์แบบ
นี่คือเพลงเหรอ เดี๋ยวนี่เพลงเหรอ
คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยต้องทำเสียงแหลมๆ แล้วไม่จบด้วย ทำไม ทำไมต้องสองดิต้องสองดิ แล้วก็จบทำไม นี่เพลงเด็กหรือเปล่าวะอันนี้เพลงเนอร์เซอรี่เหรอ กูไม่รู้แต่มันมาแหลมเยอะเลย
เนอร์เซอรี่รามด้วยนี่
เนอร์เซอรี่ราม
โอเค
Okay. Maybe? All right, Let's hear it one more time.
Like this.
I thought this would be
High note and a chipmunk voice. Test test.
All right, let's practice one more time.
ไม่แน่นะอาจจะได้นะเสียงไง
What? อะไรที่ต้องวะ
Chipmunk.
Chipmunk.
All right, let's try again.
ไม่มีทางถูก เมื่อกี้สายตาผมอาจจะเหมือน สนามฟุตบอล
ทำไม
โล่งๆหน่อย
ครับครับครับ
แต่รอบนี้สนามบิน airplane เลยโล่งๆเลย แบบสนามบินร้างเลยนะ
นี่คือข้อที่ 3 ที่ 4 แล้วนะ ประสบการณ์จะสอนพวกเราเสมอ เราจะทำได้ดีขึ้น
โอเค
ก็ว่ามา
อย่างแรกที่พี่ต้องเรียนรู้ในเพลงนี้
ครับ
ทำเสียง chipmunk ด้วย Chipmunk
อันนี้ทดลองเสียงเฉย
ไม่ นี่เพลงเลย นี่คำใบ้เลย เป๊ะ100%ผมร้องดีกว่าไมเคิลแน่
เมื่อกี้มาพร้อมเนื้อแล้ว มาพร้อมเนื้อแล้วเรียบร้อย ครบเลย
ๆอะไรวะเนี่ย
เนื้อมาแล้ว
หญิงเพื่อนรัก
ดูจากทุกคนยิ้มนะ
ข้อนี้ถือว่าส่งกันมาได้ดี มาครบถ้วน มาครบถ้วน แล้วก็
เกือบ100%
ทั้งเรื่องของการวางเสียงทั้ง keyword สำคัญมาหมด
ใช่
ตั้งใจนะ Chipmunk
เนี่ยเกือบ100%เลยเนี่ย
ได้อีกแล้วสบายมากเลย ใครก็รู้นี่ใครก็รู้
ใครก็รู้ด้วยไปอีกรอบนึง
Chipmunk
ไม่ปิงปองทำเหมือนมากจริงเหรอ
Let's try this one from P Wang.
พี่ปองส่งอย่างนี้เห็นไหม
ประมาณอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ใกล้ปิงปองแรกสุดอ่ะเราปิงปองอ่ะ
ว้ายว้ายอะไรนะพี่ปองอันนี้รู้แล้ว
อะไรว่าไง
สไลด์ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนน เพราะว่า
One bad bitch and she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask.
มาพี่ ผมได้เข้าข้าวนะ มันด้วยความ hiphop She bad day this is something ประมาณนี้ประมาณนี้ meaning ประมาณนี้
ไอทีที
Bad day you say
มาพี่เดี๋ยวของหล่น รีบมาพี่ ไปนะ3 4 She bad day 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 day
เอ้ยโอ้ยโอ้ยชีวิตดีขึ้นทันทีเลย
เอาไว้เดี๋ยวของหล่นรีบไปรีบไป
มองตากันแล้วรู้ Bad day
<laughs>
Michael, go man.
Go. Let's do it. Easy. <coughs> Do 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 do. Yeah, you got it.
Do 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 do.
It's close and close, close. Do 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 do.
Do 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 do.
Yeah, good.
Close ไกลเหรอ You excellent นะ
Excellent. They didn't give me any words.
เหมือนมีของอะ
เมื่อกี้เหรอ
Do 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 do.
ค่อยๆหายไป คือของมันหล่นไปตรงไหนวะ หล่นตรงนี้ใช่ไหม
จุดกับรถเลย
Mr. U-turn โอเค สบายอันเนี้ยของหายไปแค่ครึ่งเดียว เธอไปเติมให้เต็มแล้วกันดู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 
หายหมดแล้ว
เฮ้ยหรอ
ต้องต่อแล้ว
บอกกลับรถมารู้เรื่องแล้ว
เอ๊ะนี่
ลุงของปัญหาเลย
Yes.
Yes.
ดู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 ใช่ไหมวะไปกันใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้มึงทำความมั่นใจกูหายหมดเลยดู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 ใช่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 เมื่อกี้มันร้องอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพลงอะไร
Blueberry Faygo
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่เป็นไง
ไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
แล้วอิงตอบถูกว่าใครอิงตอบถูกว่าใคร
เขาเอง
น้องมาดี
เมื่อกี้
I want y'all to do this dance now. Juju on that beat, Juju on that beat, Juju on that.
มันจะแบบมันจะเป็น hiphop แบบ trap โอเคโอเค Do you wanna be Do you wanna be Do you wanna be Don't stop Don't stop โอเค Do you wanna be Do you wanna be
เดี๋ยวเยอะขึ้นไงนะขอทีนะ
โอเคโอเค Do you wanna be Do you wanna be ประมาณ4รอบ Do you wanna be เอาแค่นี้ก่อนผมว่าเดี๋ยวไปกลับรถเดี๋ยวรู้เรื่องถ้ายาวไป
เอาดิ
มาแบบเต็ม
มันแบบเป็น trap มันจะซอยทีหน่อยโอเค โอเค Do you wanna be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  โอเค โอเค
Do you wanna be Do you wanna be
ของดี
Okay, are you ready, Michael?
I'm ready.
Oh, it's very easy.
Very easy.
Okay. Do you wanna be? Do you wanna be? Do you wanna be? Okay. Do you wanna be?
Do you want the beat?
Do you wanna be?
Do you wanna be? Okay.
Okay.
So do you wanna be? That's it?
ใช่ไหมใช่ไหม
พูดไม่ได้
ตอบไม่ได้เลยนี่หว่า
พูดไม่ได้
Okay. Do you wanna be?
โอเค โอเค Do you wanna be?
Yeah, that's it.
เฮ้ยมั่นใจกันนี่หว่าเฮ้ยโอเค Do you wanna be?
All right, Let's dance it together. All right, ready? No. We have
Oh,
ready? We gotta do it in sync. Ready? Okay. Come on, follow me.
โอ้ยแม่อ่ะมา
Okay. Do you wanna be?
ท่านี้เหมือนลูกกูเต้นเลยอ่ะมาโอเคเออ Dance follow me. โอเค โอเค Do you wanna be? ใช่ไหมวะเนื้อก็มีเมโลดี้ก็มาและมีท่าเต้นอีก
เอาใหม่พี่เอกขออีกรอบ
โอเค โอเค Do you wanna be? มั่นใจเนี่ย
จังหวะแบบนี้อะคะ Do you want
เต้นอย่างนี้ด้วย
trap อ่ะ
เต้นอย่างนี้เลย
อุ้ยตายใส่มวย
เออใช่ถ้าเต้นอย่างนี้มันจะสาม
ไอโรเล็กซ์ผิดค่ะ คืออะไร โอ้ย
จบแล้วนะครับ ทุกคนตบมือสิตบมือสิ ก็ทุกคนก็ความสามารถล้นเหลือกันเลยนะครับวันนี้เห็นไหมครับ
เป็นความสามารถสูงสุดของน้องอิงครับ แล้วก็เป็นการตะเกียกตะกายเอาตัวรอดฝั่งนี้
ขอบคุณขอบคุณน้องๆนะ ขอบคุณสงกรานต์ขอบคุณว่าน ขอบคุณปิงปอง ขอบคุณไมเคิล
ขอบคุณพี่เหว่ง
ขอบคุณน้องอิง วันนี้ก็ EP นี้ก็จบแล้วนะครับ
ครับผม
มีแต่ความรู้และสาระทั้งนั้นเลย เดี๋ยวฝากของว่านขึ้นมาตรงนี้
ฝากหาแต่เรื่องด้วยนะครับ
อ่ะขึ้นสงกรานต์มาตรงนี้ของสงกรานต์อ่ะ
ฝากไมเคิลด้วยนะครับ
อ่ะขึ้นไมเคิลมาตรงนี้
ไปเถอะหิวข้าวแล้ว
เทพลีลา เทพลีลา